เรื่องอำนาจแห่งศีลและความสัตย์ ณ ป่าใหญ่ ในดินแดนแคว้นมคธ มีลูกนกคุ่มตัวหนึ่ง พอเกิดมาก็มีตัวใหญ่เท่าดุมเกวียน พ่อแม่ให้มันนอนในรัง ส่วนตัวออกไปหาอาหารที่ต่างๆมาเลี้ยงลูก ซึ่งยังไปไหนไม่ได้ ครั้นวันหนึ่งเกิดไฟป่าลุกลามมาจวนจะถึงรัง บรรดานกทั้งหมดต่างพากันบินหนีไฟกันอลหม่าน แม้แต่พ่อแม่นกก็พลอยบินหนีเอาตัวรอดไปด้วย ปล่อยลูกไว้แต่ลำพังด้วยความกลัวตาย ฝ่ายลูกนกคุ่ม ซึ่งนอนอยู่ในรังแต่ลำพัง ได้แต่ยกคอขึ้นมองดูไฟ ซึ่งกำลังลุกลามมาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ เพราะปีกยังไม่กล้าขาไม่แข็ง กระทั่งไฟลามเข้ามา ลามเข้ามาใกล้เต็มที และมันมองไม่เห็นอะไรอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ในยามเข้าตาจนเช่นนี้ได้ นอกจากระลึกถึงคุณแห่งศีลและความสัตย์ จึงพยายามยกปีกที่เต็มไปด้วยขนอ่อนทั้งสองขึ้น ทำท่าประนมส่งใจอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจแห่งศีลและความสัตย์ ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำโลก จงบันดาลให้ไฟดับมอดณบัดนี้เถิด มันตั้งจิตมั่นอยู่เช่นนั้น และก้มหน้านิ่ง ไม่ยอมขยับหนีไปไหนเป็นครู่ จนกระทั่งไฟป่าโหมมาเกือบถึงตัวมันอยู่รอมร่อ แต่ทันใดนั้น เหมือนมีใครเอาน้ำมาราดอย่างแรง และไฟที่โหมกล้านั้นดับวูบลงอย่างอัศจรรย์ ลูกนกคุ่มเงยหน้าขึ้นอีก ก็ได้พบว่าตัวมันเองรอดปลอดภัย จากไฟอันร้ายกาจนั้นแล้ว ศีลและความสัตย์ช่างมีอำนาจยิ่งใหญ่ มันน่าอัศจรรย์จริงๆ มันอุทานขึ้นด้วยเสียงอันดัง เรารอดตายเพราะระลึกถึงคุณศีลและความสัตย์แท้ๆ ลูกนกคุ่มได้มั่นอยู่ในศีลสัตย์นับแต่นั้นมา จนกระทั่งมันเติบใหญ่มีลูกหลานบริวารมากขึ้น ก็สอนให้ทุกตัวตั้งอยู่ในศีลสัตย์อย่างมัน ซึ่งปรากฏว่า ทุกตัวมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย กระทั่งสิ้นชีวิตตามอายุขัย คติจากเรื่องนี้ การมีศีลมีสัตย์ย่อมสามารถขจัดปัดเป่าภัยอันตรายให้ได้เสมอ